คลิปนี้ผมอยู่ในบูธ Suzuki ที่งาน Motor Expo 2025 โดยปีนี้มีทั้งรุ่นใหม่แกะกล่อง และรุ่นเก่ามาจอดโชว์ให้ได้สัมผัสให้ได้จับต้องแบบตัวเป็นๆ แต่ผมกลับไปสะดุดตากับรุ่นหนึ่งเข้า และนี่คือ Suzuki Easy 115 สีใหม่ล่าสุด ที่มองจากบูธซอนเทสก็เห็นว่านี่มัน Suzuki ชัดๆ ไอตัวครอบเรือนไมล์ที่เป็นเอกลักษณ์เขาก็ยังเอาไว้อยู่ หลอดไฟหน้าก็เป็นหลอดไส้แบบบ้านๆ เรียกได้ว่าใช้มา 20 ปีก็ยังใช้ต่อไป ส่วนรูปลักษณ์หน้าตาตัวรถก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างจะตกเทรนด์เพราะปีนี้สกูตเตอร์ทรงนี้ไม่ได้รับความนิยมอีกต่อไป ยังดีที่ให้เรือนไมล์เป็นดิจิมอน ไม่อย่างนั้นน่าจะไม่มีจุดขายเลย ส่วนตัวแฮนด์ให้มาเป็นแบบแฮนด์บาร์เปลือยๆอย่างนี้นะครับ ก็อารมณ์แบบ Zoomer X เมื่อสัก 10 ปีที่แล้วหรอมั้ง ช่องเก็บของด้านหน้าให้มา 2 ช่อง ใส่ของพอได้ แต่ก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่ ตัวเบาะนั่งออกแคบๆนิดนึง อาจจะไม่ได้นั่งสบาย แต่น่าจะคล่องตัวดี ตัวพักเท้าก็ถือว่าค่อนข้างกว้าง วางได้แบบเต็มๆนะครับ แล้วก็อาจจะวางของเพิ่มได้ด้วย ระบบกุญแจยังดีที่มี shutter key มาให้ แต่ก็นั่นแหละสำหรับรุ่นนี้คากุญแจเอาไว้ก็อาจจะไม่หาย การเปิดเบาะต้องถอดกุญแจออกมาเปิดด้านหลังนะครับ อารมณ์เดียวกับเวฟ 110i ยังไงอย่างนั้น ระบบเบรกให้มาเป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลัง ตัวปั๊มเบรกจะทำสีแดงมาให้ อารมณ์ก็สปอร์ตดีเหมือนกัน ส่วนระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น telescopic ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวทำสีแดงมาให้เหมือนกับปั๊มเบรกเลย ส่วนของล้อยางให้มาเป็นล้อแม็ก 5 ก้านขอบ 14 รัดด้วยยาง IRC รุ่นอะไรผมจำไม่ได้ รู้แต่ว่าลายยางออกไปในแนวทางกึ่งวิบาก อันนี้ไม่แน่ใจว่าตั้งใจใส่มา หรือว่ามันใส่มาให้กับ nex crossover ก็เลยเลือกที่จะมาใส่ให้กับ Easy 115 ด้วย เอาเป็นว่าสำหรับคนที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ ราคาค่าตัวเต็มๆอยู่ที่ 56,900 บาท แต่จากที่เห็นจะมี gift voucher ให้นะครับ อันนี้ต้องลองสอบถามเซลล์ดูว่าได้ที่เท่าไหร่นะ